สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักพี่เบิ้มนะฮะของตระกูล HITACHI นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น HITACHI รุ่น ZW สามหนึ่งศูนย์ นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับอ่า HITACHI ZW สามหนึ่งศูนย์ นะเรียกว่าพี่เบิ้มยังไงนะฮะตัวนี้เนี่ยเบิ้มตรงบุ้งกีตรงขนาดตัวรถของเขานั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกีสี่คิวครึ่งนะครับลูกค้าครับนี่บุ้งกีเนี่ยก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยไม่ได้มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับนี่หล่อมากนะฮะแขนเขินนี่รอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับนี่สี่คิวครึ่งนะครับก็แน่นอนจะมาพร้อมกับยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับนี่หล่อๆสวยๆเบ้งๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันนิดนึงในส่วนของเกียร์ของเขาตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นะครับตามสายรถตักสายใหญ่นะนี่เป็นเกียร์ torque เบ้งๆแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็แห้งๆสวยๆดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่เกียร์ torque รุ่นเดียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่เขามีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้กับ manual มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยนะครับ ZW สามหนึ่งศูนย์ นะฮะตัวนี้นะฮะหล่อๆเบ้งๆเลยนะครับพัดลมด้านหลังก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แบบนี้นะครับความเร็วรอบก็จะหมุนออโต้ตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่สวยมาก ZW สามหนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันนิดนึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับนี่เครื่องหกสูบเทอร์โบนะและก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz นะฮะอ่ารหัส สี่ห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะดูใกล้ๆนะครับ แห้งๆนะครับลูกค้าครับสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับคันนี้นะครับเสียงเครื่องก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับแล้วก็เครื่อง Mercedes-Benz ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถบัสบ้านเรานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวนะฮะหาได้ง่ายแน่นอนนะนี่นะครับรอๆนะฮะสวยงามนะครับแขนเขินอีกฝั่งรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพภายในของเขากันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test พวกแรงปั๊มแล้วระบบเกียร์นะฮะเบื้องต้นของเจ้าตัวนี้ให้ดูกันด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับนะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว ZW สามหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับอ่าไอตัวเบาะที่ขาดนี่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะพอดีรถมันเพิ่งมานะครับผมยังไม่ได้เก็บงานเลยนะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนส่งมอบอะไรให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราเช็คความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยให้ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเนี่ยบานที่เป็นรอยร้าวเนี่ยก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าพอดีรถเพิ่งมานะฮะเอามารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะพอนั่งแล้วเนี่ยหน้าตา feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ control เนี่ยเป็น control คู่แบบนี้นะนี่ตามสายรถตักสายใหญ่นะขึ้นลงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยต่อให้เป็นไซส์ใหญ่ก็จริงนะลูกค้าครับเรื่องความนิ่งนะฮะความนิ่มนะฮะในการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนรถเล็กเลยนะครับนิ่มเยอะมากนะฮะนี่นะฮะแล้วก็แรงปั๊มก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงดีมากๆนะกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆเลยไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับนี่นะฮะ นิ่มนะครับปื๊ดนะฮะ อ่าไวนะฮะตามไม้ตามมือเลยนะครับอ่าเรื่องปั๊มนี่ไม่ต้องห่วงนะครับแรงดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะฮะในส่วนของเกียร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะตามสไตล์เกียร์ torque นะครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเกียร์ออโต้ manual เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าขออภัยผิดจุดนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับโทษทีลืมนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ตัว M เนี่ยคือ manual ปรับเกียร์ตามมือนะฮะแล้วก็ในส่วนของออโต้เนี่ยมีมาให้สามระดับเลยนะฮะ auto low auto normal แล้วก็ auto high นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่หน้างานแล้วก็แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับแต่วันนี้จะมาลองแบบ manual ให้ดูนะครับจะได้ลองไล่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ให้ดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่เกียร์หนึ่งกันนะครับไปเลยนะฮะเกียร์หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับอ่ะพื้นที่ไม่พอนะฮะลูกค้าครับเดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อนเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับนี่หนึ่งปื๊ดสอง สามปื๊ดสี่นะครับนี่นะฮะ อ่าเบรกดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยอ่ะเดินหน้าเกียร์สี่อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับมีหนำใจเดี๋ยวขอลากถอยหลังอีกรอบนึงนะฮะ test แรงนะครับ test แรกนะครับนี่นะฮะเหยียบไปรอรอบไม่นานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับอ่าในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้ไวแล้วก็แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่เดินหน้าให้ดูทีนึงนะฮะพวงมาลัยก็นิ่มนะฮะขับมือเดียวสบายๆชิวๆนะฮะนี่อันนี้คือข้อดีของรถรุ่นใหม่เลยนะครับต่อให้เป็นไซส์ใหญ่ก็จริงในอย่างที่ได้บอกไปนะฮะเรื่องความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยไม่เหมือนไซส์ใหญ่เลยนะฮะนิ่มแล้วก็คล่องตัวสูงดีมากๆนะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว ZW สามหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW สามหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามาอันก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งตัวแรงปั๊มนะฮะตัวเดินนะฮะไม่ใช่ตัวเดินขออภัยเกียร์นะฮะของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยใช้งานได้ครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะฮะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่แค่ล้านไม่ไปเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ตัวนี้นะฮะกับตัว HITACHI ZW สามหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ